ใส่ผงถั่วเน่านะครับ อ๋อไม่ใช่ผงถั่วเน่าแผ่นถั่วเน่านะครับ ที่เราจีไว้เรียบร้อยตำไปเลยนะครับ เพิ่มความนัว เรียบร้อยครับพริกแกงของเรา สวัสดีครับ พบเจอกับชวินยองแถมเล่านะครับผม คลิปนี้ชวินจะนะจะมาแกงผักหวานนะครับ ชวินได้ผักหวานมาเนาะ กับไข่มดส้มนะครับ ท่านผู้ชมฮู้ก่อว่าไข่มดส้มถ้วยนี้กี่บาท ห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมหนึ่งขีดนะครับ ชวินก็เลยจะแกงใส่ไข่เป็ดแฮมซองแก่นนะครับ เพิ่มความนัวเนาะ พริกแกงชวินก็ตำมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ผักหวานนี้ น้องเปิ้นเอามาหือนะครับ น้องเปิ้นเอามาให้เนาะ เดี๋ยวชวินจะแกงในกระทะนี่นะครับ เดี๋ยวตั้งน้ำให้เดือดเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงผักหวานใส่ไข่มดส้มใส่ไข่เป็ดของชวินนะครับ น่ากินขนาดท่านผู้ชม นัวๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ชวินฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชวินด้วยนะครับ ที่สำคัญสำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปชวินใหม่ ฝากกดติดตามให้ชวินด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่จะบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะ ชวินยองนะครับ ช่องน้อยๆครับ ขอบคุณหนักๆนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากเม่นไว้ได้นะครับ เดี๋ยวชวินกลับไปแอ่วบ้านเนาะ เพื่อเพิ่มกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณและมีความสุขหนักๆนะครับ รักษาสุขภาพกันตัวเน้อ สวัสดีครับ